วันหนึ่ง เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่ไปหมด และข้างหน้าเราคืออะไร นะ ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เนี่ย มันจะเคว้งคว้างคือไม่มีสรณะนั่นเองไม่มีที่พึ่ง นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพยายามอธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อให้เรามีที่พึ่งมีสรณะ มีธรรมอันเป็นเกาะ มีที่ยึดเกาะ นะ นั้นการมาเข้าใจธรรมะตรงนี้เป็น จัดเป็นความจำเป็นเลย นะ ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของชีวิตเป็นความจำเป็นของชีวิต พระศาสดาจึงบอกว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกเลยที่เกิดมา ที่ควรจะรู้ เพราะว่าเด็กก็ตายได้ทารกก็ตายได้วัยรุ่นผู้ใหญ่ตายได้ทุกขณะ นะ ดังนั้นถ้าเกิดเขาตายไปในขณะที่เขายังไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย เขาจะต้อง ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ อีกตลอดกาลยาวนาน เพราะสัตว์ที่จะรู้อริยสัจสี่หรือได้ยินได้ฟังคำสอนของตถาคตเนี่ย พระองค์บอกมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น น้อยมาก ดังนั้นก็ถือว่า พวกเราต้องมีเหตุปัจจัยได้สร้างเหตุปัจจัยกับพระผู้มีพระภาคมาพอสมควร ถึงได้ มีศรัทธามีโอกาสที่ได้เข้ามาสดับในคำของพระองค์เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง แม้แต่อาตมาเองก็ตามก็ถือว่าเป็นโชคดี ของชีวิตนะพวกเราทุกคน พอเรามาศึกษาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเห็นว่า ธรรมะเนี่ยลึกซึ้งประณีตประเสริฐ ลุ่มลึกมากนะ ซับซ้อนแต่เป็นการซับซ้อนแบบเป็นระบบที่ รู้ตามได้อย่างที่พระองค์บอกว่า ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ อาศัยอะไรอาศัยการฟังเรื่อยๆฟังซ้ำฟังซ้ำ จะเกิดการทรงจำเกิดการใคร่ครวญ เกิดความเข้าใจในข้อธรรม และเราจะรู้เลยว่า คนที่พูดบทพยัญชนะเหล่านี้ออกมาเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนเป็นคนที่รู้จริงตรัสรู้จริง ถึงระบบโลกธาตุการเกิดการตาย และการดับซึ่งการเกิดการตายแน่นอนเพราะไม่งั้นไม่สามารถพูดได้อย่างเป็นระบบ มากมายเชื่อมโยงกัน ในทุก นะ รูปและนามในทุกสิ่งทุกอย่าง นะ <coughs> พระองค์จึงเรียกธรรมะอันนี้ว่าเป็นธรรมะอันประเสริฐ ธรรมะอันประเสริฐคือธรรมะที่เป็นอริยะ บุคคลผู้รู้ธรรมะนี้จึงเรียกว่าเป็นอริยบุคคลนั่นเอง ดังนั้นอริยบุคคล นะ ไม่ใช่อะไรที่ เราจับต้องไม่ได้หรือ เป็น ผู้วิเศษ นะที่มีอิทธิปาฏิหาริย์หรืออะไร แต่เป็นการรู้องค์ธรรมข้อธรรมอันมาจากอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระศาสดาบทพยัญชนะถ้อยคำที่ พระองค์กำหนดสมาธิมาเป็นอย่างดี นะ ให้พวกเราเนี่ยได้ฟัง และเราฟัง แล้วใคร่ควรเข้าใจเกิดผลจากการฟัง ผลจากการฟังจึงเรียกว่าโสตาปัตติผล โสตาโสตะคือการฟัง ผู้ที่ได้ผลจากการฟัง คือโสตาปัตติผลหรือเรียกว่าโสดาบันนั่นเอง นะ ดังนั้นชื่อเรียกอริยบุคคลขั้นต้นก็คือผู้ที่ได้ผลจากการฟัง นะ ดังนั้นถ้าเราได้ผลจากการฟังแล้วเรารู้สึกแล้วว่า ชีวิตเนี้ย นะ ควรจะรู้แล้วแหละอริยสัจสี่เนี่ย ละเลยไม่ได้ละ และคนที่จะให้ความรู้นี้ กับเราก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองไม่ใช่ใคร นะโดยมีสงฆ์สาวกเนี่ยมาเป็นผู้ที่ ถ่ายทอดจากการทรงจำมานะ วันนี้ข้อมูล มันมีอยู่ในหนังสือ แต่ถ้าข้อมูลในหนังสือนั้นมันไม่อยู่ในการทรงจำของเราก็ไม่มีประโยชน์ นะ พระธรรมคำสอน ต้องมาอยู่ในใจของเราจึงจะมีประโยชน์อยู่ในการทรงจำประโยชน์จึงจะเกิดมีขึ้นได้ ประโยชน์ไม่ได้เกิดจากการที่มันอยู่ในหนังสือเท่านั้น นะ ตรงนั้นเพียงแค่ดำรงไว้ และการดำรงไว้จริงๆเนี่ยพระองค์ให้ดำรงไว้ด้วยการทรงจำแล้วก็ บอกสอนกันถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าไม่ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป พระสัทธรรมยังดำรงอยู่ นะอย่างนี้